How can we fake this and take anymore? Look at it blindly and try to ignore. It's better to miss it, it's no point of view. It's only a problem when it happens to you. Well, thanks for making this so easy. What's the point if it's so easy? Why the fuck is it so easy? What's it going to say? 'Cause we're doing fine, and we don't need to be told that we're doing fine, 'cause we won't give you control, and we don't need anything from you. And we'll be just fine, 'cause we won't be bought and sold, just like you.
ไอ้กัสรีบไปเร็วเดี๋ยวสายแล้วเนี่ย
เออรีบๆอยู่เนี่ย
เออ ระหว่างแต่งตัวมึงก็ตอบคำถามกูไปด้วยแล้วกัน วิชาตอน9 โมงมีประวัติเวทมนต์และขี่ไม้กวาดอ่ะมึงจะไปไหนก่อน
ขี่ไม้กวาดเปิดอีกทีตอนบ่ายนี่ประวัติเวทมนต์ก่อน
แล้วว่าแต่ห้องมันอยู่ไหนวะ
แล้วจะไปรู้ไหมครับเนี่ย
เออถ้างั้นเราก็ไปเถอะไป
เรียนวันแรกโคตรตื่นเต้นเลยว่ะมาร์คตื่นเต้นปะ
เออ ก็นิดหน่อยนะ
ผมว่าถ้าเป็นคุณเอสไม่น่าไปประวัติเวทมนต์แน่เลย เห็นเอสก็กลัวศาสตราจารย์
อืมก็ไม่แปลกนะ แถมวิชานี้ก็ดูน่าเบื่อด้วยอะ อย่างมัน น่าจะไปขี่ไม้กวาดมากกว่าวะ
ที่นี่เจ๋งตรงที่เราสามารถเลือกวิชาเรียนได้ด้วย ก็สนุกดีนะว่าไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะ เราไปเถอะ
โอเค
อืม ที่นี่ปะ ที่
เอาเถอะครับพี่เดมอน มึงจะดูฟักแค่ไหนกันเชียววะ
ห้องก็อยู่หน้ามึงเนี่ยมึงตาบอดเหรอ
กูไม่สนอ่ะ ก็กูไม่อยากเรียนมึงซะหน่อยวะ
หรือมึงจะไปพืชสมุนไพร
ไม่ กูไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยกูปวดหัวกับมึงว่ะไอ้สัตว์
มันตีกันอีกแล้วเนี่ยไอ้กัสเห็นไหมเนี่ย
เห็นดิ คู่นี้ตีกันตลอดเลย
ไปไปไปเขาไปห้ามมันหน่อยไป
เลิกตีกันกี่โมงหนู
หนูเหี้ยอะไรล่ะ เอ้าไอ้กัดมาแล้วเหรอ
เถียงอะไรกันนักหนาเนี่ย เสียงดังรบกวนไหมเนี่ย
อะไรของแม่งก็ไม่รู้รำคาญไอ้เหี้ย
อ่ะ ก็กูไม่อยากเรียนซะหน่อยแม่งบังคับกูมา
ไอ้เหี้ยเรียนไปเถอะ จะได้เก็บคะแนนง่ายๆ แล้ว ทำไมคนที่มาเรียนนี่มันน้อยจังวะ
แต่ละคนน่ะอยากจะเรียนไม้กวาดกันมั้ง
ตอนแรก ผมก็นึกว่าพวกคุณจะเรียนขี่ไม้กวาดกันซะอีก
มึงดูพวกมันดิ
เออสมองน่าจะทึบดีนะโดยเฉพาะไอ้หัวดำอ่ะตัวหลุดเลย
ก็ดี เก็บคะแนนชิวๆหน่อยเว้ย เฮ้ยแต่ว่านะ ระวังไอ้หัวฟ้าไว้ไอ้นี่แม่ง ดูฉลาดไม่เบาเลยว่ะ
ก็จริง
เปล่าหรอกเขาย้ายไปช่วงบ่ายอ่ะไอ้ขี่ไม้กวาดอ่ะแม่งขี่ตอนเช้ามึงดูแดดดิตูดไหมอ่ะ
แล้วงี้ วิชาอะไรจะเปิดแทนช่วงเช้าล่ะ
เห็นว่าเป็นพืชสมุนไพรอ่ะ
เฮ้ย อันนั้นก็น่าเรียนนะ ว่าป่ะ
นักเรียนทุกคนสามารถเข้าห้องได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป และจะปิดห้องภายใน10 นาทีหลังจากนี้ เชิญ
เฮ้ย
เฮ้ย
รีบจังอ่ะ
เฮ้ย เรารีบไปจองที่กันดีกว่าไป
พี่เขารีบจิบหายเอาปะ
ไปไปไปเร็ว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 
ไปเร็ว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 
10 นาทีไม่ใช่
กูนั่งหลังนะกูนั่งหลังนะกูนั่งหลังนะ
วิ่งโดดกระโดดกันเร็ววิ่งโดดกระโดดแล้วกันเร็ววิ่งโดดกระโดดแล้วกันเร็ว
เอาละนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์ในคาบแรกของเรา คาบแรกของเราจะมาเรียนเรื่อง ประวัติศาสตร์บ้านในโรงเรียนวิชเชอร์สคูลอย่างที่ทราบว่าโรงเรียนของเรามีบ้าน สามหลังได้แก่ มโหรากา อัศนีพิบาล และปานชาติ พวกเธอทราบไหมว่า นิสัยของแต่ละบ้านเป็นอย่างไร
มโหรากามีนิสัยหยิ่งทะนง ฉลาดเกมโกง เจ้าเล่ห์ชอบการแข่งขัน ยกตัวเป็นหนึ่ง อัศนีพิบาลมีนิสัยฉลาดพึ่งพาตัวเองได้ ชอบเก็บตัวรอบรู้ไหวพริบดี
ปานชาติมีนิสัยซื่อสัตย์กล้าเป็นกล้าตายรักความท้าทายมีคุณธรรมแต่ฉลาดน้อยไปหน่อย
ดีมาก สมแล้วที่เป็นมโหรากา หนึ่งแต้มสำหรับมโหรากา
โหยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยมันแอบแซะเราปะวะ
เออใช่ว่ะไอ้เหี้ยไอ้หัวเขียวแม่งปลดสักทีไหมไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ไหวแล้วแม่ง
โว้วโว้วใจเย็น
งั้นงานที่ฉันจะมอบหมายในวันนี้ให้เธอก็คือ ให้นำเสนอบ้านตัวเอง ฉันให้เวลา 30 นาที เธอจะแนะนำตัวด้วยวิธีอะไรก็ได้ และงานนี้ได้คะแนนบ้านด้วย
เฮีย มาถึงก็มีงานเลยเหรอวะ แต่ก็แลกกับคะแนนบ้านก็โอเคอยู่นะ
เอาล่ะดูต้นไม้ต้นนี้นะคืออะไรใครพอรู้บ้าง
หนูค่ะหนูค่ะ อันนี้ต้นคริมสันกับว้าฟังกัสค่ะ มันเกิดในไบโอมเขตร้อนพื้นแดงกับฟ้า
อยากเก่งเก่งเก่งมากครับผมแล้วก็ต้นเนี้ยนักเรียนระวังนะอย่าเข้าไปแตะมันเด็ดขาดเลยถ้าเกิดยังไม่อยากนอนห้องพยาบาลนะ
กุหลาบดำสินะ อืม ทำไมน่ากลัวจัง
คือคุณก็ระวังด้วยนะครับมันดู อันตรายนะ
เอาล่ะทุกคน มาทางนี้กันต่อเลยนะทางนี้ก็จะเป็น
เฮ้ยเฮ้ยในดิสเอ็งรู้เปล่าว่าบ้านเราอ่ะมีเยอะมากเลยฉันคิดว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยนี่แกจะบ้าหรือไง มันดูอันตรายจะตายไป
เฮ้ยเอ็งอาจจะไม่รู้เว้ยเดี๋ยวเราลองจับให้ดูนี่นี่ดูดู
เฮ้ย เฮ้ย ยีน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  ศาสตราจารย์ครับ
ฮะ เออผมบอกแล้วไงว่ามันอันตรายน่ะไม่ให้ระวังเอาซะเลย
ศาสตราจารย์ทำไงดีครับ
อย่าแตะเพื่อนคนนั้นนะเดี๋ยวติดพิษที่บาดแผล
นี่เออ เออนี่มันเกิดว่าอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวพวกหนูช่วยเองค่ะ จงลอย
โหคุณคาร่าเก่งมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณคาร่า
อ๋อ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> สมน้ำหน้ามาแล้ว
เออศาสตราจารย์ครับ เขาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบเนี้ยหักคะแนนเลยครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับว่าในเมื่อที่ผมเตือนแล้วเราก็ไม่ระวังผมขออนุญาตหักสองแต้มนะครับผม
ให้ตายสิ
งั้นเราจะแนะนำตัวกันก่อน แล้วค่อยนำเสนอบ้านนิสัย ความหมายสอดคล้องกับนิสัยบ้าน ดีไหม แล้วความหมายของอัศนีพิบัติคืออะไรล่ะ
นี่ไงเจอละ มันแปลว่า ฉลาดดังไฟฟ้า เป็นเทพแห่งปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมอะ
ผมจำได้ ผมนำเสนอส่วนนั้นเอง
โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะ
ได้เลย
เอางี้ งั้นเรานำเสนอแบบสุดยอดภายในบ้านเราไหมแบบว่า
แบบว่าเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวเอออบอุ่นอะไรเงี้ย
เออ ประมาณนั้นก็ดีนะ เอาเรื่องฉลามบ้างไหมแม่งโดนแซะไปยับเลยเหี้ยเมื่อกี้
เออจริงแม่งไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยไอ้เหี้ย เหม็นขี้หน้าแม่งว่ะเดี๋ยวกูต่อยแม่งสัก สองตัวแม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย shut up
เออน่ะเออน่ะไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กๆน่ะช่างมันช่างมัน
แน่นอนก็ต้องนำเสนอความไม่ธรรมดาของบ้านเรา
มโหรากามันจะสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนี้วะ
จริงอย่างที่ว่าถึงแม้เราจะมีกันแค่นี้ก็เถอะ
เอาล่ะ หมดเวลาประชุมแล้ว ต่อไปเป็นการ present บ้านไหนจะเริ่ม present ก่อน
ผมขอ present กลุ่มแรกครับ
เชิญ
สวัสดีครับ พวกเราบ้านมโหรากา จะมา present บ้านอันแสน perfect ที่สุดในโรงเรียนครับผม
มโหรากาวินิสัยหยิ่งทะนง ฉลาดเกมโกงชอบการแข่งขัน
ฉลาดเกมโกงที่หมายความว่าฉลาดเหนือกว่าใครและเป็นที่หนึ่งในทุกๆด้าน
ชอบการแข่งขันที่หมายถึงแข่งขันกับตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้น ไม่ใช่มาแข่งกับพวกโง่อ่อนด้อยให้เสียเวลา
หยิ่งทะนงที่แปลว่าไม่ยุ่งกับคนที่ไม่สนทนา พวกเราคุยกันอย่างแบบใช้สมองและ ไม่อยากคุยกับพวกไร้สมองเท่าไหร่เราก็ ไม่จำเป็นต้องคุยกับพวก คนป่าลิงเขาเลยวะแล้วก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณ
โอ้ยไอ้เหี้ยแฟะขนาดนี้กูว่าโรงเรียนเป็นรูหมดแล้ว
เออจริงแต่มึงเล่นมุกเหี้ยเนี่ย
ต่อไปบ้านไหนจะเป็นคนนำเสนอ ถ้า ไม่มีงั้น ปานชาติ เชิญ
เฮ้ยเหี้ยกูยังไม่พร้อมเลยเนี่ยเอายังไงดีวะเนี่ย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วเว้ยสู้
Let's go
สวัสดีครับ พวกเราบ้านปานชาติจะมา present บ้านครับผม
ได้ครับวันนี้ปานชาติครับมีนิสัยซื่อสัตย์กล้าหาญรักความท้าทายครับแล้วก็มีคุณธรรมมีไหวพริบดีครับผม
ใช่ครับผมบ้านเราอยู่กันอย่างอบอุ่นนะครับผมรักกันดีตีกันตายนะครับผมประวัติบ้านปานชาติก็คือ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครับ
เอาละนักเรียนเดี๋ยวเราออกกำลังกายยามเช้ากันแล้วตื่นตื่นตื่น เอาได้เวลาตื่นแล้วเร็วนักเรียนตื่นเลย
โอ้
นักเรียน
ทำไมต้องปลุกเวลานี้ด้วยอะคะมาแล้วค่ะ
เออมาจ้ามาเปิดเจ้า เออเอาแล้วอีกสองคนไปไหนละจ๊ะ
เขาป่วยค่ะอาจารย์อยู่ห้องพยาบาล
อ๋อโอเคโอเคงั้นวันนี้เราก็เดียวๆหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยไอ้ผู้ชาย ไม่ได้ยินหรือไงฮะ
ครับได้ยินครับมาแล้วครับ
เออมา
โอ้ยปวดหลังอาจารย์เรียกมาตั้งแต่เช้า
เออ
จานกี่โมงไม่ได้
ว่ากี่โมงแล้ววะ
เออตี 5แล้วนักเรียนมันได้เวลาแล้ว
โอ้ยจาน คาบมันเรียน8 โมงจาน
เราต้องออกกำลังกายกันยามเช้าเราเป็น
ฮะ
ถ้านับแล้วบ้านเราเป็นผู้สร้างประวัติของโรงเรียนที่น่าจดจำที่สุดเก่งที่สุดในสามบ้านแล้วล่ะครับ
แล้วนอกจากความอบอุ่นที่บ้านเรามีเนี่ย เรายังมีศาสตราจารย์เดรฟ ที่เป็นศาสตราจารย์ประจำบ้านของเราที่แสนใจดี และมีไฟอันเร่าร้อนที่สุดด้วยอีกด้วยนะครับ
และเราจะมีเพื่อนเพื่อนบ้านปานชาติที่เก่ง ฉลาด และกล้าหาญหลายคนมาก ที่พร้อมจะช่วยทุกคนที่มีปัญหา
ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ต่อไปบ้านสุดท้าย อัศนีพิบาล
งั้น ไปกันเถอะไอ้กัส
เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปไปไป
สวัสดีครับพวกเราอัศนีพิบาลจะมาเล่าความเป็นมาของบ้านพวกเราครับ
นิสัยของบ้านอัศนีพิบาลครับคือฉลาดทฤษฎีพึ่งพาตัวเองได้ชอบเก็บตัว รอบรู้และไหวพริบดีครับ
คำว่าอัศนีภิบาลมาจากความฉลาดดังสายฟ้าเทพปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมเปรียบได้ดังนิสัยของบ้านนี้ครับ
นอกจากนี้บ้านของเราขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านอัศนีพิบาล จึงมีไหวพริบดีและพึ่งพาตัวเองได้อีกด้วย ไม่ได้เป็นคนอ่อนแออย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ทั้งยังมีความสามัคคี และอีกมากมายที่ยังเป็นจุดเด่นอันแตกต่างของเราครับ เราเชื่อว่า ทุกความแตกต่าง คือความสมบูรณ์ที่วิเศษครับ และก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ดี เอาล่ะ เชิญ ถ้างั้นฉันจะประกาศบ้านที่ นำเสนอได้ยอดเยี่ยมที่สุด อันได้แก่ อัศนีพิบาล3แต้ม แล้วก็ เช็คเวลาเรียนของพวกเธอแล้ว เชิญ
รอใครกันวะ อ้อไอ้กัดนี่หว่า
มาร์ค
ไอ้กัด เป็นไรไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้กัด
ฉันแค่นี้
ไอ้กัด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มึงพาไปห้องพยาบาลดิเอาเฮ้ยเร็วเอาไปพยุง
เอามึงก็
เอาเฮ้ยมึงก็
เอาเฮ้ย โอ้ย
อ่ะ
มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่นี่
เอาอยู่นี่เหรอไอ้นั้นให้ไอ้กัปมันนอนพักผ่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าวะหิวแล้ว
หลังกินข้าวเราค่อยมาหาไอ้กัสก็ได้มา
อืม งั้นก็ได้ ไปเถอะ
อ่ะ
Let's go man
เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ร้อนร้อนจริงๆเลย ไอ้ต้นนั้นโอ้แม่ง ทำเราแสบจริง เอ้ย หิวจริงๆหิวด้วยนะเนี่ย ในห้องนี้มีอะไรให้กินบ้างอยากได้น้ำกับอะไรรองท้องสักหน่อย โอ้พอดีเลยมีของกินอยู่ด้วย อ่า ขอกินหน่อยแล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หิวข้าว
อ้าวนายเป็นไรอ่ะทำไมนายมาถึงมาที่ห้องพยาบาลอ่ะ
อ่าพอดีผมเป็นลมหิวน่ะ
เอ้ยงั้นเอานี่ไปกินรองท้องก่อนไหมน้ำกับแอปเปิลเนี่ย เดี๋ยวเราให้
ขอบใจนะ
เออแล้วทำไมมันยิ่งกินมันยิ่งร้อนเนี่ยพัดลมไหมเนี่ยห้องนี้ เออ
นั่นสิ รู้สึก
เออ เราคิดไปคิดมา รู้สึกว่านายนี่น่ารักดีว่ะ นายชื่ออะไรอ่ะ
เรากัดแล้วนายล่ะ
เออไม่จำเป็นต้องบอกหรอก
นาย
กูสงสัยว่ะไอ้เหี้ย ว่าทำไมเราต้องนั่งตามบ้านกันด้วยวะ
เออกูก็ว่าแม่งไม่จำเป็นวะ
อืม
เออไปเลยเหี้ยเจอกัน
ไม่ใครจะอยู่ก็อยู่อะเอาจริง
เอ้ย
เอ้ย
นั่งด้วยเว้ย
โอ้โหอะไรเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
เอ้ย คือมึงข้ามมากูไม่ได้หรอกนะเว้ยแต่ว่าคนอื่นจะมองพวกมึงไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เฮียแค่นั่งสองคนแม่งก็น่าเบื่อและฝั่งนู้นอะ
เออนั่งกับเพื่อนเป็นอะไรไปวะเหี้ย พวกบ่นก็มีแต่บ้านเขียวไอ้สัส
เออเออเออ
เออ
แล้วแต่พวกมึงแล้วกันนะ
กูแดกด้วยดิ
เฮ้ยไม่ของน้อยอยู่ไอ้อะ
กูขอชิ้นนู้นดิกูขอชิ้นนู้นขอชิ้นนู้น
นู้นมึงสามชั้นนะมึงเห็นไหมนู้นไปเอาดิ
เอาเฮ้ย
<laughs>
เอาไปด้วยทางนั้นอะขอกินหน่อยครับ
เออ ศาสตราจารย์ทั้งหลายครับ ดูเหมือนว่าพวกเด็กเนี่ยจะเริ่มไม่สนใจเรื่องการแบ่งแยกแล้วนะครับไอ้เรื่องการแบ่งสีเราแบ่งให้เนี่ย
อืมไวกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
มันไม่ใช่กฎ ก็ไม่มีใครต้องใส่ใจอยู่แล้ว
เรื่องแบบนี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเถอะอ่ะแล้วว่าแต่เด็กที่ห้องพยาบาล นำอาหารไปให้หรือยังอ่ะ
เออเอยเอ็มจริงจริงๆด้วยผมลืมสนิทเลยงั้นผมขอไปก่อนนะครับผม
มีเด็กจากห้องฉันด้วย
ดูแลศาสตราจารย์เดฟดีๆนะครับผม
นำจานไปสองจาน
จริงปะแป๊บหนึงนะครับผม
แล้วคุณจะไปไหน
ฮะ อ้าวไปครับผม งั้นคุณมากับผมปะ
ไม่จำ ไม่จำเป็น
ไปดีกว่ามาไหนๆก็เด็กคุณด้วย
ตามมา
คุณนี่ดื้อจริงเลยนะ ไปไปเลยครับผม เอาโน่นนะตามตาม
นี่คุณไนติส
ครับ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 
เพื่อนของคุณที่อยู่ห้องพยาบาลอาการเป็นยังไงบ้าง
ผมกะว่าจะไปดูตอนกินพวกเนี้ยเสร็จอ่ะ
งั้นผมนำข้าวไปให้คุณยินนะครับผม ได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ ให้เอาหมูสามชั้นไปให้เขาด้วยไหมครับ
อ่า โอ้โห เอามาสักโหลหนึ่งก็ได้
ได้ครับได้ครับ
อ่ะเอาไว้รอกันเลยเหรอเอ้ยแต่จารย์เลล่า
อุ้ยแบ่งหน่อยอย่างนั้นน่าวัน
คุณมา
ใกล้ไกลๆอ่ะเอาเอ้ยใครวะอุ้ย
ครับศาสตราจารย์
สุดหล่อ
เพื่อนของคุณอาการเป็นยังไงบ้าง
ผมเดาว่าเขาน่าจะเป็นลมเพราะหิวครับ
แล้วนายจะไม่นำอาหารไปให้เพื่อนของคุณนั่นเหรอ
อืม ได้ครับศาสตราจารย์
ฝากด้วยนะครับ โอ้ไม่รอกันอีกแล้ว
อุ้ยเห็นน่ากลัวว่ะ
เห็นไหมศาสตราจารย์เบลเลียมง่ายนิดเดียวเอง
อาจารย์เลล่าฉลาดที่สุดเลยครับผมเหรอเออใช่ครับผม
โอ้ยไอ้กัดมันจะชอบของเราที่เอาไปให้ปะวะไอ้มาร์ค
เฮ้ยกูก็เห็นมันกินทุกอย่างเหมือนกันแหละมันไม่เลือกกินเว้ย
โอ้
มึงดูดิ
อะไร
ไอ้ข้างหน้านั้นมันเดินเก๊กอะไรคนเดียววะน่ะ
เอ้ยมึงก็ทักมันดิ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับเห็นเดินคนเดียวครับเลยสงสัย
อ๋ออ๋อเหรอ
อ้าวเหี้ย บ้านเขียวว่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าทักเลยสัส
เออช่างมันเถอะไปรีบเอาของไปกัดได้แล้วไป
เหี้ยกูเห็นหน้าหมันไฟชิบหายเลย
อะไรของมึงเนี่ย
เย้ตกทำติ่มไหมเหี้ยทำซ่า
เดี๋ยวไดมอนด์หนูเช้าไหวมาร์คเร็วเดินเข้าไปฟรีโอ้ยประตูก็ตั้งเล็กแม่ง อะไรวะ
เอ้ามึงนอนแล้วเนี่ย
นี่แก
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย
คงไม่ใช่พวกมึงจะ
ไม่ใช่อย่างที่คิด
เอออะไรกันเฮ้ยสว่างมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วบาดตา
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละอะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ยงง
ไอ้กัดมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะผมกินไอ้นั่นเข้าไปแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าภาพมันตัด
เอาละครับท่านผู้ชมงงกันไปครับจังหวะนี้กูก็งง
งงเหมือนกัน
กูก็งง
งงไหมไอเอส
งงฟรีไอ้กัดมึงทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า
อ้าวเฮ้ยไอ้เกหนีไปไหนวะ
แปลก
น่า น่ากลัว น่ากลัวชะมัดเลยตกใจยังไม่หายเลย เออเขาทำไมถึงเขาถึงนอนลงกองไปกับพื้นได้ล่ะ มีแผลไหม้แปลกๆอยู่ด้วย น่ากลัวชะมัดเลย ให้ตายสิ
อ้าวน้องชายเป็นไร นั่งตัวสั่นงึกงึก
อะ
อืม
นายเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรไม่สบายใจให้เราช่วยปะ
เอ้ยนายโอเคหรือเปล่าเนี่ยเราช่วยนายได้เราก็จะช่วยนะ
อะ อะผมคืออา
อ้าวเวส นายอยู่นี่เองเรากำลังตามหานายเลยแล้วนี่
อ๋อดูเหมือนเพื่อนนายมาแล้วนี่งั้นเราไปก่อนนะ ดูแลเพื่อนนายดีๆล่ะ
นี่เวส พวกเขาแกล้งนายเหรอ
ครับอะครับไม่มี เปล่าครับไม่มีอะไรหรอกเขาเห็นผมท่าไม่ดีน่ะ อ๋อพวกเขาเลยถามผมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เฉยๆนะครับ
อ๋องั้นก็ดีไป ช่างมันละกัน
พระจันทร์นี่สวยดีนะ เหมือนมันกำลังยิ้มเลยอะ
อืมเธอนี่นะมองโลกในแง่ดีจังเลย
ฉันน่ะไม่อยากคิดถึงเรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีนี่นา เพราะฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นยังไงล่ะ
ฉันก็ไม่อยากคิดเรื่องไม่ดีไม่ดีนะแต่เธอรู้ป่ะเวลาแบบเนี้ยน่ะตัวร้ายอ่ะมักจะโผล่ออกมา รู้สึกไม่สบายใจไงไม่รู้แฮะ
โอ้โอนะ ไม่เครียดไปนะ เธอยังมีฉันอยู่
<laughs> ขอบใจนะ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะสอนเบื้องต้นก่อน ฉันรับหน้าที่สอนหลักๆเอง พวกเธอก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยกัน
สวัสดีครับ พวกเราบ้านอัศนีพิบาลจะมานำเสนอเวทมนต์ใช้ป้องกันตัวครับ
ฉันขอโทษนะฉันไม่ควรทำอย่างนั้นเลย
เธอไม่ผิดหรอก
เอ้ยให้ตายสิบ้านจะปิดอยู่แล้วยังไม่เห็นเวสเลย
คือว่าทำไมชื่อเวทของกลุ่มผมกับกลุ่มมโหรกามาถึงเหมือนกันล่ะครับ
นี่พวกแกพูดบ้าเลยข้อมูลของนายหรือเปล่าที่ก๊อป
งั้นก็รีบไปตามหาก่อนที่บ้านจะปิดกันไหมรู้สึกแปลกๆแล้วอ่ะ
ไม่มีปัญหา